จันทวงศ์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นามสกุลใช่เปล่า
แม่นครับ
แม่อ่านบอกกันนี่
โอ้ยสะกดอยู่คือกันล่ะ
นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ โดนไปกี่คดีคะคุณมัน
อ้าวอีกแล้ว
ไปกี่คดีผมบอก
ชิดหัวลาน
ไม่โดนครับไม่โดนครับ นะคนดีไม่โดนคดีครับ
นั่นแหละ
ภาษาอังกฤษ
ใช่ป่ะ
แมนบ่เคยครับ
ดีกับคดีเนี่ยมันคือยังไงครับไม่เข้าใจเนาะคดีคืออะไร
ไม่เป็นไรค่ะ
คดีคืออะไร
เขาว่าดีหรือเปล่า
ครับครับดีมีไหมครับครับดี
มันดีหรือเปล่า
อยู่ใกล้กัน
มันดีป่ะ
อยู่ใกล้กันคดีกับครับดีนะ
มันดีกับ
ครับดีครับครับดีไม่ได้คดีนะครับได้ครับดีครับ
ได้ครับดีแค่นั้นเองลุง
ตอนแรก
อันนี้อะไรบอกเขาด่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
นะคะแต่ตอนนี้พี่แต้วไม่ได้ตั้งแล้วนะคะก็ไม่เป็นไร
คุณน้ำหวานน้ำหวานลุงวันนี้ถ้ามีนักข่าวมาถามเรื่องคลิปเสียงลุงตอบไปเลยค่ะว่า ผมไม่ได้ด่าผู้มีพระคุณ แต่ผมด่านักข่าว555อ๋อเราคงไม่ด่าเขานะครับ ขอบคุณนะครับ ที่
คุณซื้อเลขอะไรซื้อ441นะครับ441
เราจะเป็นมิตรกับสื่อตลอดไปนะครับ
ไม่สามารถให้ใคร
แล้วก็
ชอบเราได้นะคะ
ทุกคนก็จะไม่ไปว่าผู้มีพระคุณเนาะเราก็รู้อยู่ว่าเป็น มันน่าจะเป็นการตัดต่อทำให้เรา เกิดความโมโหนะครับลุงพลไม่โมโหนะครับ เพราะลุงพลเจอมาเยอะแล้วนะครับแบบนี้นะ
ไม่ได้เยอะนะคะไม่ได้เยอะ
เป็นการตัดต่อนู่นนี่นั่นนะเราไม่รู้นะครับ เป็นคดีความก็เยอะแยะไปนะถ้าเราไปใส่ใจนะครับเราไม่ใส่ใจสักอย่างนะครับ
ลุงบอกว่าอย่าใส่ใจเห็นไหมคะแอนก็ไม่เคยใส่ใจนะ
เห็นไหมครับถ้าคุณติดตามข่าวนะครับที่มีการตัดต่อนู่นนี่คลิปตรงคลิปเสียงระดับประเทศเห็นไหมครับมีการตัดต่อนู่นนี่นั่นนะครับ มันเอาความจริงไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นอะไรที่มันไม่ออกจากเรา
ไม่ครับ
อย่างลุงพลเนี่ยมียูทูบเบอร์นะครับอยู่บ้านลุงพล
เดี๋ยวสิลงเนาะ
40-50 ช่องนะครับ
คิดแล้วนะคะ
จะถือกล้องไลฟ์สดเดินสายไปนู่นนี่มั่งนะครับใครพูดอะไรเก็บหมด
เน็ตตัวนี้ไม่แรง
แล้ว คนที่เสียงเหมือนก็มีเยอะนะครับเราไม่ใส่ใจสักอย่างเนาะ คิดดีทำดีค่ะลุงถูกต้องแล้วค่ะลุงขอบคุณครับ ขอให้ลุงกับป้าอารมณ์ดีอย่างนี้นะครับครับผมลุงร้องความจริงในใจให้หน่อยให้ฟังหน่อยค่ะ
สุดยอดนี่เน็ตของท่านไม่แรงนะครับ โอเคนะครับ
ลุงร้องความจริงในใจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขยับไปทาง
กำลังใจนะครับเข้ามาฟังเพลงลุงพลนะครับเพลงลุงพลจะมีเพลงความจริงในใจนะครับแล้วก็สิ่งเดียวที่ไอ้ขอของป้าแตนก็สิ่งเดียวที่น้องขอนะครับอยู่ในช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับเข้าไปฟังได้นะครับ รักป้าแตนและน้องโอมน้ำมนต์นะคะ ขอบคุณครับ
เรื่องมันฮอน
เอาผมมาก่อน
ที่ไอ้ขอดีนะครับ
ผมมาก่อนพี่อ๋อ
พี่ออกมาก่อนพี่ชิด
จะไปใส่มา
เดี๋ยวลุงพลขออนุญาตลงนะครับเดี๋ยวลุงพลจะ ปฏิบัตินะครับทำงานนะครับปรับ
เดี๋ยวลุงจะลง
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะดูว่าวันนี้จะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพ
นี่นะครับพี่อ๋อก็เพิ่งมานะครับพี่อ๋อมาแล้วนะจ๊ะ
นะเดี๋ยวจะให้ดูภาพ before ก่อนนะครับ
เดี๋ยว สักหน่อยก็จะทำงานกันนะครับ
นี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่ before นี่ด้านหลังป้าจันหอมนี่ครับนี่
มีตังค์ซื้อดอก
นะครับนี่คือ before นะครับ
before แปลว่าอะไร
เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะมาดู after นะครับ
ก่อนและหลัง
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 before ก็ไม่รู้ก่อนและหลังเข้าใจไหม
แล้วตั้งชื่อวีออสได้ยังไงไม่รู้จัก
แล้วนั่นแหละจะตั้งชื่อ
ลุงต้องอธิบายจ้ะ
ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมาส่องมุมนี้ให้ดูนะครับ
อ๋อนั่นน่ะ
ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ
เออเห็นว่า
ที่เข้ามา
อ่ะ
แปลแล้ว
เดี๋ยวลุงจะลงไลฟ์แล้วนะครับ
ใครอยู่ช่องมาอยู่ช่อง
เดี๋ยว พี่ชิดก็จะลงไลฟ์นะครับ
ต้องชิดตัดแปลหมดแล้ว
กำลังใจนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ
พี่ชิดพี่ชิด
ค่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อนะคะเย็นๆลุงจะร้องเพลง
พี่ชิด ลุงลงไลฟ์แล้วพี่ชิดก็ลงไลฟ์ด้วย
ใครสนใจก็ตามเลยค่ะ
เดี๋ยวผมก็ต้อง
จะลงไลฟ์จ้ะ
อ่ะ
จะร้องเพลงให้ฟัง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะคุณแคร์แคร์คุณเราจะร้องไห้คุณสุภาพรแอดกินข้าวหรือยังกินแล้วเด้อนะครับ คุณแคร์แคร์มีความสุขเล็กๆของลุง
เดี๋ยวให้ค่อยกดเองเนี่ย
คุณค้านะครับกดไลค์ให้นะครับ คุณศรัทธาลุงลงย่าคุณแอดทุกคนนะครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับเซฟลงเด้อ5,600
บอกให้บอกไม่ได้ให้กด แหม
บาทนะจ๊ะมาจากช่องอดิศรสกลนคร
กดตรงไหนครับบอก
ต้น ใครใส่เสื้อแดงต้องบอกมีคนบอกไม่ชอบแม่นบอกครับ
มันมีคำว่าเสร็จ
คุณศิวพรซีเรียสซีหนึ่งนะครับแอดนุกบอกว่า1 ชั่วโมงกว่าแล้วสักหน่อยลงขึ้นใหม่
แล้วมันประมวลเอง
บี้สวัสดีแอดนะฮะคุณแคร์แคร์สวัสดีทุกท่านนะครับคอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านต้องกลับขออภัยนะครับช่วงที่ฟังลุง
นี่เขาให้ลงนี่
เงียบเสียงนะครับ
ให้รู้สมั่งให้รู้สมั่ง
มาถึงปุ๊บ
ตามจริง
ลุงลงไลฟ์
มันวิ่งถึงหรือเปล่า
น้อยมาทีหลังแอดน้อยมาทีหลัง
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่น้อย
รถแดกเดอร์ถึงหรือเปล่า104 105นะ
เออรถแล่นได้แค่20กว่าประมาณ104 105
รถมาได้แค่ร้อยเดียว บอกว่า120
ตลอดอะแดกไม่เคยได้แดก
คุณรัตนาสวัสดีครับแอดคุณ
เอาหมดเลยให้หมด
ใจมาครับคุณนารา
เอาแบ่งพี่
มาจากช่องลุงครับ
ขอบคุณลุงพลให้รางวัลปลอบใจนะคะ
อะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้น่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกข้อความนะจ๊ะ324ท่าน เดี๋ยวสักหน่อย
นี่แหละตัดต้นกล้วยทิ้งรอดนั่นนะ
เดี๋ยวแอดจะลงไลฟ์แล้วก็จะขึ้นใหม่ด้วยครับเพราะว่าเราจะช่วยลุงทำงานหลังบ้านนะจ๊ะทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับคุณบินบอกแอดบอกลุงเรื่องสื่อไว้บอกลุงหาเดี๋ยวนะแอดบอกลุงหาสื่อไว้เยอะๆนะครับ ใช้เสื้อบอกใช้นั่งทานอาหารที่26ทนายสมเกียรติบอกชิวๆอ๋อโอเคครับบอกเสื่อนะครับ เดี๋ยวไปหาอาจจะไปยืมวัดก็ได้นะฮะคุณหญิงคิตตี้มาจากช่องลุงค่ะคุณแมนยูกดให้แล้ว คุณรุ่งนภาป้าไปไหนเออผมยังไม่เห็นป้าแต่ตั้งแต่เช้าครับ คุณเอฟเอสมาแล้ว คุณวัสกรโดดมาแล้วค่ะ คุณมุกดาอันมาจากช่องลุงคุณป้าแตนนะ คุณเจตนาสวัสดีจ้ากดให้ละเด้อนะครับ คุณจำรัดมาจากช่องลุงนะ คุณมุกอันลองลงอีกแล้วยายยาเพิ่งมา <laughs> คุณพัสวัตมาจากช่องลุง คุณกุณนารีมาจากช่องลุง คุณมุกอันดาเมื่อกี้ลุงไป เมื่อกี้ไปช่องลุงก็ลงไลฟ์เลย <laughs> คุณบัวแอดรวมกันอยู่แยกหัวเรา หาเรื่องเราแน่ๆลุงแอดนุกบอกว่าให้ลงขึ้นใหม่นะฮะ เดี๋ยวเจอไลฟ์สดหน้านะครับ ทุกท่านเดี๋ยวขึ้นยาวๆนะครับ คุณมุกอันดามานี่ลงไลฟ์นะฮะ
ลุย
คุณจรูนศรีสวัสดีมาจากช่องลุง คุณรัตนาก้อนหิน เรื่องหัวชิดเนี่ยคุณมุกอันดานะครับคุณตกกระไดสวัสดีค่ะ คุณมุกอันดานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นใหม่นะครับ เพราะว่าผมเริ่มไลฟ์พร้อมๆกับลุงนะฮะก่อนลุงด้วยซ้ำนะฮะ โอเคนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวผมลงขึ้นใหม่เด้อนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คุณวาสนามาจากช่องลุงนะฮะคุณวาสกร26อยากไปจังเลยนะครับเดี๋ยวผมรีบลงแล้วผมขึ้นใหม่นะครับ ทุกท่านเด้อ
ชิด
ที่ฝันเห็นแอดชิดแอดชิดเท่าไหร่39
ชิดเลย ขอโทษด้วยเด้อ
ว่า
ที่ไปอ่านคอมเมนต์ช่องเจ้า
อ่ะเอชิดผมลงก่อนผมกำลังจะขึ้นใหม่
เอาฝ่าลงฝ่าลงฝ่าลงเอาฝ่าลงกันทุกคนฝ่าลงกันทุกคนลงลงลงเอาฝากไว้กี่ก่อน
ฝากช่อง วีออฟ Channel ครับนะวีออฟ Channel ครับฝากติดตามนะกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสองครั้งนะครับ
อ๋อครั้งเดียวพอนะครับ เพราะผมแค่2,000กว่าคน
แอดชิดลุงไม่
ยังไลค์ไม่ได้
บ้านต่อเดี๋ยวจะทำครับผมวีออฟ Channel เราซื้อ36ดอกบัตรให้แล้วค่ะครับผมโอเคนะครับผม
อย่าลืมครับเด็ดๆนะ441ครับ441
นะครับโฆษณามาจากลุงครับถามสบอขายยาโดนแถวไว้ใจเย็นครับชิดมาแล้วจ้ามาจากช่องลุงอาชีพครับผมรู้เมื่อกี้พากันไปอยู่ช่องลุงกันหมด ก็เลยไม่มาอ่านคอมเมนต์ไงสั่งชาหน่อยครับผม ก็ add ไลน์ตามเบอร์เลยนะครับผม
เออปักหมุดก่อนเนาะ
ขอสามตัวตรงแน่ว่าธนาออกไปกดไลค์ครับวีออส Channel วีออสคือใครไม่รู้เหมือนกันนะครับชิดป้าไปไหนป้าอยู่ในบ้านขอรางวัลที่หนึ่งในวันนี้ครับผมกดให้แล้วครับผมขอบคุณครับครับตอนนี้ด้วยเลยกันเลยชิดเลขซื้อเลขตลอดเจ้า
นะครับมีอีกขนมจีนก็สั่งผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว แล้วก็
สวัสดีครับพี่เจพี่น้อยสวัสดีครับ พี่ยายาสวัสดีครับพี่แมงต่อทองสวัสดีครับ พี่สดาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยุ้ยสวัสดีครับ
ส่งอ๋อส่งของให้ตัวเลย
ชื่อที่อยู่เลยแปะชื่อผู้ส่งชื่อผู้รับ เดี๋
เขียนเลยเขียนชื่อที่อยู่
เธอเนี่ยจะหลง
เขาบอกว่าจะเก็บไว้ที่นี่ว่าแต่เข้าไปทั้งหมด